สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวต่างชาติกันครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลสาวไทยเอาชนะแคนาดาไป 3-0 เซต สำหรับแมตช์แรกสนาม 2 ใน VNL 2022 ณ ประเทศฟิลิปปินส์ครับ โดยทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับ เอาชนะไปด้วยสกอร์ 25-19 25-22 และ 26-24 ครับ ซึ่งก็เก็บแต้มเพิ่มไปอีก 3 แต้ม รวมคะแนนล่าสุดอยู่ที่ 11 แต้มครับ สำหรับคนที่ทำสกอร์สูงสุดให้กับทีมไทยนะครับ ในแมตช์นี้ก็คือพิมพิชยา ก๊กรัมย์ ทำไป 21 คะแนน ตามมาด้วยชัชชุอร โมกศรี ทำไป 17 คะแนน และอัจราพร คงยศ ทำไป 7 คะแนนครับ โดยในเกมต่อไปสาวไทยจะพบกับทีมชาติโปแลนด์ ในวันที่ 16 มิถุนายน เวลา 10 นาฬิกาครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวต่างชาติกันครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจบแมตช์นี้ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติคนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่าแคนาดาไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่ง ดังนั้นแมตช์นี้ฉันไม่รู้สึกตื่นเต้นกับมันมากนัก ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ไทยแลนด์คว้าชัยชนะต่อเนื่องอีกแล้ว เพราะเขาทำผลงานได้ดีมากๆในการแข่งขันครั้งนี้ อดใจรอที่จะดูแมตช์ไทยพบกับญี่ปุ่นไม่ไหวแล้ว ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ฉันชอบดูพรพรรณเป็นเซตเตอร์ พรพรรณกับพิมพิชยาหยุดไม่ได้จริงๆ ทั้งสองสามารถสร้างความแตกต่างได้จริงๆ ยินดีกับทีมไทยด้วย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ สำหรับฉันแล้วในตอนนี้พิมพิชยาคือ top score ตัวจริงของไทยแลนด์ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า เป็นเกมที่สนุกอีกหนึ่งเกม แต่ทีมแคนาดาผิดพลาดจนเกินไปในแมตช์นี้ พวกเขาไม่มีความแม่นยำเท่าที่ควร ไทยแลนด์ดีกว่าจริงๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า อัจราพรดูเธอจะตีบอลไม่หนักเหมือนเมื่อก่อนเลยนะ หลายครั้งที่คู่แข่งรับบอลเธอได้ บางครั้งก็ติดบล็อกอีกด้วย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับมาถามว่าปิยนุชหายไปไหนเหรอ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ แคนาดาอ่อนแอเกินไป พวกเขามีเบอร์ 3 ที่น่ากลัวเพียงคนเดียวเท่านั้น ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ เกมป้องกันของไทยแลนด์นั้นยอดเยี่ยมจริงๆ เหมาะสมกับทีมอันดับที่ 14 ของโลกแล้ว ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ฉันชอบทีมไทยแลนด์มากๆ และคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติคนต่อมานะครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า มือเซตสำรองอีกคนของทีมไทย เธอก็ทำได้ดีนะ แต่อย่างไรก็ตามพรพรรณควรถูกส่งลงสนามจนจบแมตช์ เพราะแคนาดาไม่ใช่ทีมที่เอาชนะได้ง่ายๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ วันนี้ทีมไทยแลนด์เล่นได้ยอดเยี่ยมมากๆเลย มีจังหวะแรลลี่ที่สนุกเกิดขึ้นหลายครั้งในแมตช์นี้ ทำได้ดีทั้งสองทีม ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ พิมพิชยา top score อีกครั้ง ไม่มีใครหยุดเธอได้แล้วในตอนนี้ ขอให้โชคดีในเกมต่อไปไทยแลนด์จากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ บอกว่า ยินดีด้วยไทยแลนด์ แม้ว่าพวกเขาจะชนะในเกมนี้ แต่เมื่อดูเกมการโจมตีจาก middle block นั้นน้อยมากๆ หลังจากที่ปลื้มจิตและนุสราอำลาทีมชาติ ฉันมักจะชอบดูผู้เล่นตำแหน่ง middle block โจมตี ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า ยอดเยี่ยมมากไทยแลนด์ ยังคงมีเกมรับที่เหนียวแน่น แต่แมตช์นี้ฉันคิดว่าแคนาดามีความผิดพลาดเยอะเกินไป และเมื่อเขาพยายามจะทำคะแนน แต่พบว่ามันสายไปแล้ว ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ แคนาดามีแต้มเสิร์ฟเอสที่ดีกว่าไทยนะ ถ้าพวกเขาไม่ทำเสียเองมากเกินไป อาจจะได้เซตจากไทย 1-2 เซตก็ได้นะ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ แคนาดามักจะทำคะแนนได้ดีในช่วงที่เป็นฝ่ายตาม แต่ในตอนท้ายที่สุดพวกเขาก็พลาดในแต้มสำคัญทั้งหมด ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ไทยแลนด์เป็นทีมที่เล่นบอลได้สวยงามจริงๆ ฉันชอบที่จะดูทีมไทยแลนด์เล่นเสมอ ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า แคนาดาทำได้ดีมากแล้วกับการเตรียมตัวของพวกเขา แม้ว่าพวกเขาจะมีตัวทำสกอร์เพียงไม่กี่คน ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ บอกว่า ฉันได้ดูทั้งเกมการแข่งขันแล้ว รู้สึกประทับใจกับเกมป้องกันของไทยจริงๆ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ การเริ่มต้นสัปดาห์ที่ดีอีกครั้งสำหรับทีมไทย สู้ต่อไปนะสาวๆ เราทุกคนคอยสนับสนุนคุณ ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภูมิใจกับทีมไทยแลนด์ จงรักษาจิตวิญญาณนักสู้นี้ไว้ สู้ต่อไปไทยแลนด์ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ แคนาดาทำผิดพลาดมากมายในช่วงท้ายเกม พวกเขามีโอกาสทำคะแนน และสามารถขึ้นนำได้ แต่พวกเขาก็ทำมันพังไปหมด ยินดีด้วยประเทศไทย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า แคนาดาให้คะแนนทีมไทยจากความผิดพลาดหลายคะแนน พิมพิชยาคือผู้เล่นที่เสถียรที่สุดของทีมไทย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ความภาคภูมิใจของเอเชีย ความอัศจรรย์ของประเทศไทยกลับมาอีกครั้ง ยินดีด้วย จงมุ่งตรงไปสู่รอบชิงชนะเลิศ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ บอกว่า ทำได้ดีมาก ฉันภูมิใจในทีมไทยมาก บางทีคุณอาจเป็นทีมที่ดีที่สุดในเอเชียในเวลานี้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า แคนาดาไม่มีความแน่นอนในเกมบุกอย่างเห็นได้ชัด ความผิดพลาดมากมายมหาศาล จนทำให้พวกเขาเป็นผู้แพ้ในแมตช์นี้ และคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ไทยแลนด์ยังคงเป็นทีมที่น่าทึ่งต่อไป และพิมพิชยาก็คือผู้เล่นคนสำคัญ ที่โค้ชไม่สามารถถอดเธอออกจากสนามได้แม้แต่วินาทีเดียว และนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวต่างชาติเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ